สวัสดีค่ะคุณชนิดาแล้วก็คุณอรดาค่ะ
ค่ะแหมจริงๆน่าจะลงตั้งแต่เมื่อวานนะบ้านเราอาจจะต้องไม่ไม่ต้องขึ้นวันนี้นะคะ
ค่ะ
<laughs> ราคาน้ำมันในตลาดโลกเกิดอะไรขึ้นคะทำไมทั้งเวสต์เท็กซัสแล้วก็เบรนท์ราคาถึงปรับลงไปประมาณเหรียญกว่าๆได้ขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะจริงๆก็มีจากปัจจัยหลักสาม สามปัจจัยนะคะเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
แรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเทขายทำกำไรนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆตัวหุ้นก็ลงเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าตัวน้ำมันเองเนี่ยก็ตัวเบรนท์เนี่ยขึ้นไปสูงสุดในรอบสี่เดือนนะคะนักลงทุนก็เลยมีการเทเทขายทำกำไรออกมาบางส่วนนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของในเรื่องของอิหร่านนะคะที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทางอิหร่านก็ได้ออกมากล่าวนะคะว่าเขาพร้อมที่จะรับข้อเสนอที่จะเจรจากับทางสหรัฐรวมทั้งผู้นำทั้งหกประเทศนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของเขาด้วยนะคะก็ปัจจัยนี้เองก็ทำให้ความกังวลในเรื่องของประเด็นของนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมา
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเรามาดูกันเนี่ยนะคะในราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์อันนี้ก็คือคนละทิศคนละทางกันเพราะว่า quote ราคามาก่อนที่เวสต์เท็กซัสกับเบรนท์เมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ถ้าดูตัวเบนซินและดีเซลเมื่อวานเนี่ยที่ปิดตลาดไปก่อนนะคะตอนเย็นเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นไปเหรียญกว่าๆนะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจากที่เมื่อคืนเนี่ยเวสต์เท็กซัสและเบรนท์เนี่ยลดลงมาเหรียญกว่าเช่นเดียวกันเนี่ยก็คิดว่าในวันนี้เนี่ยที่ตลาดสิงคโปร์นะคะก็ตัวเบนซินและดีเซลก็มีทิศทางที่จะปรับตัวลดลงมาค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราเองก็เพิ่งปรับขึ้นไปนะคะ
อืม
เมื่อเช้าที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ส่วนค่าการตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ยังอยู่ในระดับที่ควรจะไว้ใจได้นะคะ หรือว่าเอ๊ะจะต้องลุ้นๆว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้น หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือเปล่า
ค่ะจริงๆตอนนี้ก็ยังยังถือว่ายังลุ้นอยู่นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ค่าการตลาดเนี่ยหลังจากที่ปรับตัวราคาขึ้นไปหกสิบสตางค์ต่อลิตรเมื่อเช้านี้นะคะค่าการตลาดเนี่ยของกลุ่มแก๊สโซฮอล์เนี่ยอยู่ประมาณแค่บาทสามสิบถึงบาทสี่สิบเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะคะก็ต้องต้องติดตามดูในในคืนนี้นะคะว่าตัวของที่สิงคโปร์เนี่ยจะปรับตัวลดลงมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะมีปัจจัยอะไรไหมคะที่จะต้องจับตาดูในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังมีเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะคะอย่างวันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขดัชนีภาคการบริการแล้วก็ยอดขายปลีกของทางยุโรปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมีตัวดัชนีภาคบริการของสหรัฐด้วยซึ่งเราเห็นว่าในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยออกมาในทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้นมาค่อนข้าง
ค่ะ
ค่ะ
เยอะเลยนะคะซึ่งถ้าถ้าราคาตัวเศรษฐกิจออกมาดีเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาในในวันนี้เนี่ยอาจจะมีการเด้งกลับขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าเป็นการย่อลงชั่วคราวเท่านั้นใช่ไหมคะคุณธนพรคะ
ค่ะ อืม อืม
ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยเรื่องความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะคะก็ยังคงมีอยู่ไ
ค่ะ
ค่ะ
ม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิสราเอลแล้วก็เรื่องของซีเรียนะคะที่
ค่ะ
อืม
ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังจะหนุนราคาน้ำมันในระยะสั้นนี้อยู่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ อะไรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าต้องติดตามนะคะสลายปัจจัยที่ก็ยังส่งผลนะคะ ต่อเรื่องของราคาน้ำมันที่ทำให้ปรับตัวลดลงไป แต่อย่างไรก็ตามแต่ก็ต้องดูทางด้านของตลาดสิงคโปร์ด้วยนะคะว่าปิดตลาดในวันนี้เนี่ยถ้าลดลงไปนะคะ
ค่ะ
ตามทางด้านของตลาดโลกเองเนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาดูค่าการตลาดในบ้านเราอีกนะคะว่าระดับในตอนนี้นะคะก็ต่ำกว่าหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นี่จะไปไหวได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะจริงๆก็ดีขึ้นมาบ้างแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ปตท.กับบางจากประกาศว่าวันนี้นะคะจะขึ้นมาอีกหกสิบสตางค์สำหรับเบนซินทุกชนิดแล้วก็สามสิบ
ค่ะ อืม ค่ะ
สามสิบสตางค์สำหรับ อี แปดสิบห้า นะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องดูกันอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะ
ค่ะ